ผมคิดว่าการสะสมเหรียญให้ผลตอบแทนดีกว่าการฝากเงินในธนาคาร ตอนนั้นประมาณสัก5 โมงเย็นนะครับ ครึ่งตัวข้างล่างผมเนี่ย หนัก อันนี้คืออาการที่เขาเรียกว่าผีอำหรือเปล่า ผมสู้ไม่ไหวแล้ว ครับ สวัสดีครับ ผมดอนบุญมั่นนะครับ ก็ปัจจุบัน เป็นพนักงานของบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดนะครับ ก็เป็นบริษัทเก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ก็ ปีนี้จะครบ 88 แล้ว สักประมาณ 48 ปีที่แล้ว ตอนนั้นสักอายุ 7 ขวบ คุณพ่อคุณแม่ส่ง ไปอยู่กับป้าที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ที่ดำเนินสะดวก พักอาศัยอยู่ในบ้านที่เป็นใต้ถุนสูงนะครับ วันหนึ่งผมเดินลงไปใต้ถุนก็ไป เจอเหรียญที่ตกอยู่ใต้ถุนเนี่ยก็จำนวนมากนะครับ ซึ่งสมัยนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญอะไรก็เป็นดำๆแต่หลังพอโตขึ้นมารู้เรื่องหน่อยก็คือเป็นเหรียญรัชกาลที่8นะทำมาจากดีบุกนะก็ค่อนข้างจะเยอะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมก็รู้สึกชอบนะครับ แล้วก็เก็บจากใต้ถุนขึ้นมาแล้วก็มาเก็บใส่กระป๋องไว้พอตอน10 ขวบเนี่ยเริ่มเห็นเหรียญที่ระลึกแปลกๆที่ไม่ได้ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันในสมัยรัชกาลที่9ที่เริ่มออกเหรียญที่ระลึกอะไรต่างๆออกมามากมาย ก็เริ่ม ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ไปแลกบ้างอะไรบ้างเนี่ยเพราะว่าไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะไปแลกที่ไหนนะครับ ผู้ใหญ่ก็ท่านก็ให้ความเมตตาก็แลกมาให้เก็บสะสมบ้าง เพราะมันเป็นเหรียญที่เราไม่ได้พบเห็นเป็นประจำก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แปลกแล้วเราก็ชอบด้วยเหมือนกันนะครับในจุดนั้น จริงๆผมก็สะสมหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่เริ่มมาจากเหรียญนะครับ ก็เก็บตามกำลังความสามารถที่เราจะหาซื้อได้ในเวลานั้น แต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งที่เราเริ่มทำงานเริ่มมี กำลังมากขึ้น ก็เริ่มมีการศึกษาเริ่มอ่าน หนังสือนะครับประวัติเหรียญอะไรต่างๆ ก่อนที่จะไปหาซื้อ เพราะว่าพอเริ่มที่จะไปเหรียญที่มีราคาสูงขึ้นเนี่ยก็ต้องมีพื้นฐานในเรื่องความรู้พอสมควร ทีนี้พอมาเก็บสะสมมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าตันๆ นะครับ ก็เลยเริ่มแตกขยายไป สะสมอย่างอื่นบ้าง เช่นแสตมป์หรือบางอย่างที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อก็เก็บได้ เช่นซองบุหรี่ที่พ่อสูบนะครับ ก็เอามาแกะซองแล้วก็รีดให้เรียบนะฮะ แล้วก็เอาไปสะสมเครื่องกระเบื้อง เล็กๆ ดินผงดินเผาอะไรต่างๆ ก็ดูแล้วมันก็สวยดี ก็เก็บอีกเหมือนกันนะครับ ผมกับครอบครัวเนี่ยสมัยที่ยังไม่มีบ้านอยู่ก็ไปเช่าบ้านคนทรงเจ้าท่านหนึ่งที่แถวพระโขนงอยู่นะครับ วันหนึ่งท่านก็ขายตู้ ไม้ให้พ่อมาผมมา2หลังนะครับซึ่งในตู้เก่าเนี่ยก็มีพวกเครื่องกระเบื้องเนี่ยอยู่เต็มทั้ง2ตู้ซึ่งท่านเองอาจจะชอบหรือไม่ชอบไม่รู้แต่ว่าผมชอบก็จนมาทำงานนะครับแล้วก็มาเก็บเหรียญมันเริ่มตันๆก็เลยกลับไปดูไอ้พวกเครื่องกระเบื้องอะไรที่ทำแตกก็พยายามไปหาซื้อมาเติมในสิ่งที่พ่อเคยเก็บไว้ให้มันเต็มนะก็เลยเป็นที่มาว่าเริ่ม จากเหรียญก็มาสู่เครื่องกระเบื้องนะครับหลังจากนั้นมาผมก็เริ่มไปในเรื่องของรูปเขียนอะไรต่างๆก็เป็นจุดที่ทำให้สะสมมาจนทุกวันนี้นะครับ เหรียญที่เราเก็บอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะเหรียญที่ผลิตในประเทศไทยกลับมีเหรียญ ที่ผลิตให้กับประเทศไทยโดยชาวต่างชาติประเทศฝรั่งเศสอันนี้จะผลิตเหรียญให้เราค่อนข้างจะ ในหลายวาระสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ท่านก็ ส่งราชทูตไป เข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้านโปเลียนที่ 3 นะครับที่พระราชวังฟองเทนโบลในปี 1861 นะครับหรือว่าปี 2404 นับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็จะครบ 160 ปีในเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่มีความประทับใจว่ามีเรื่องของประเทศไทยอยู่ในเหรียญสำคัญของต่างประเทศส่วนอีกเหรียญหนึ่งเนี่ยก็เป็นเหรียญงานแสดงสินค้าปี 1900 ที่ปารีสฝรั่งเศสนะครับรัชกาลที่ 5 ท่านได้ไปสร้างศาลาแสดงสินค้านะครับเป็นศาลาไทยผู้จัดงานเนี่ยก็ได้ทำเหรียญออกมานะครับเพื่อเป็นที่ระลึกซึ่งเหรียญนี้ทั้ง2เหรียญเนี่ยก็ผมมีอยู่2เหรียญเนี่ยก็เหรียญหนึ่งเนี่ย ให้ในเรื่องของที่เราไป นำสินค้าช้างก็คือเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยไปแสดงนะครับมีช้างมีข้าวมีผ้าไหมนะครับอีกเหรียญหนึ่งเนี่ยก็เป็นเหรียญที่มอบให้น่าจะเป็นทางสาราไทยนะครับเพราะว่าเขียนว่า Exposition Collective du Sion ถ้าแปลง่ายก็คือร่วมจัดแสดงสินค้าจัดแสดงร่วมงานที่เป็นของประเทศสยามนะครับที่ไปร่วมงานนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น2เหรียญที่คิดว่า มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อยู่พอสมควรนะครับ มุมแรกเลยเอาว่าเป็นเรื่องของ การหางานอดิเรกเรื่องที่2ก็คือเป็นเรื่องของ เมื่อเวลาเราสะสมแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญสำหรับการสะสมก็คือการศึกษาประวัติศาสตร์ ที่มากับเหรียญคือว่าถ้าผิวเผินก็คืออาจจะ มองแค่ว่าศึกษาว่าเหรียญ แท้ไม่แท้ประวัติความเป็นมาเบื้องต้นอย่างไรนะครับแต่ถ้า มองลึกลงไปที่พูดผ่านมาเมื่อกี้นี้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ นโยบายการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่ถ้าเป็นเหรียญของไทยเองมันก็อาจจะออกในเรื่องในวาระสำคัญต่างๆที่เกี่ยวกับข้องกับประวัติศาสตร์ของประเทศในอีกมุมมองหนึ่งซึ่งปัจจุบันคิดว่าคนหลายๆคนอาจจะมองในมุมนี้ค่อนข้างเยอะก็คือในเรื่องของเป็นเรื่องของการลงทุนเวลาเหรียญมีราคาที่สูงขึ้นก็ มีความรู้สึกว่า1ภูมิใจ2ดีใจที่ราคาขึ้นถ้ามองในมุมของคนที่ลงทุนก็ อาจจะวัดเป็นในเรื่องของการลงทุนว่าผลตอบแทนกลับมาจะเป็นอย่างไร ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ผันจากการสะสมไปเป็นพ่อค้าก็เยอะนะครับ เป็นมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ว่าเราสามารถจะทำให้มันเป็น hobby ก็ได้นะจะทำให้มันเป็นอาชีพก็ได้นะหาเงินได้จากการสะสม ผมว่าเกือบๆสัก 8 ปีที่แล้วนะครับ ผมไปเดินจตุจักรไปซื้อเหรียญ วันนั้นก็หลายเหรียญอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีอยู่เหรียญหนึ่งที่เป็นเหรียญเสือป่า เครื่องหมายประดับเสือป่านะครับ เป็นหน้าเสือ ข้างหลังจะระบุหมายเลขลำดับของเสือป่า และก็ระบุชื่อของผู้รับ ผมจำได้ว่าท่านชื่อชม หมายเลข 05 ตอนซื้อมาก็รู้สึกบางอย่างละ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร บ้านผมตอนนั้นก็ยังอยู่แฟลตนะครับ ใต้ถุนโล่งๆ รู้สึกร้อนก็เลยนั่งอยู่ใต้ถุน อยู่ๆก็มีลมกันโชกเข้ามานะครับ แล้วก็ใบไม้ก็กรูเข้ามาเต็มพื้นไปหมด สักพักหนึ่งผมก็รู้สึกง่วง ก็เลยกลับขึ้นไปบนที่พัก ก็เข้าห้องนอนแล้วก็เปิดแอร์ ปรากฏว่านอนไปสักพักหนึ่งไฟมันดับ ตอนนั้นประมาณสัก5 โมงเย็นนะครับ ครึ่งตัวข้างล่างผมเนี่ย หนัก มันมีความรู้สึกทำไมมันขยับไม่ได้ สักพักหนึ่งปรากฏไอ้มือที่ผมจับบีบขาตัวเองอยู่ก็ถูกจับขึ้นมาอยู่ข้างบนขึงอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คืออาการที่เขาเรียกว่าผีอำหรือเปล่า ก็เลยเริ่มสวดมนต์ ผมคิดว่าสวดเกือบชั่วโมงไม่ออก จนสุดท้ายเนี่ยบอกผมสู้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมจะ ไปทำบุญตักบาตรใส่บาตรไปให้ เขาปรากฏร่างที่นั่งทับตัวผมอยู่เนี่ยดำปิดปีเลยนะครับ เขาก็หายไป ตื่นเช้ามาก็ไปใส่บาตร มีคนถามผมหลายคนว่าเอาเหรียญใส่ไปด้วยหรือเปล่า ผมบอกอ๋อพอซื้อมาแพงก็เลยไม่ได้ใส่ไป ก็ฝากถึง นักสะสมรุ่นใหม่แล้วกันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเหรียญมันถูกมันแพงเล่นตามความสามารถที่เราเก็บ ผมว่าเมื่อถึงเวลานะครับ วันนี้เริ่มจากเหรียญที่เรา สามารถจะเก็บได้ เดี๋ยวมันจะพัฒนาของมันไปเองนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของมูลค่า มันเป็นเวลท์ที่สร้างขึ้นได้ในอนาคต อันแรกที่ได้มาคือความสุขแน่ๆนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของมูลค่าที่มันจะเพิ่มขึ้นในอนาคต หลายๆคนก็ทำเป็นอาชีพถึงแม้เราตอนนี้เรามีงานทำนะครับ เราไม่ได้มองตรงนี้เป็นอาชีพ แต่ว่าถ้าพูดถึงการออมเงิน ไอ้สิ่งนี้ก็เป็นทางหนึ่งที่ออม แล้วถ้าผมให้ผมพูดณเวลานี้ ผมคิดว่าการสะสมเหรียญให้ผลตอบแทนดีกว่าการฝากเงินในธนาคารณวันนี้ ฝากเงินในธนาคารวันนี้อาจจะไม่เกิน 1% นะครับ แต่ถ้าคุณลองไปดูในตลาดคุณซื้อเหรียญมาเหรียญที่เขาเล่นๆกันนะครับ ผมคิดว่าคุณต้องมี 15-20% เป็นอย่างน้อย ทุกวันนี้ผมไม่เคยมีความเฟลกับการสะสมเหรียญ บางครั้งซื้อเหรียญมาแพงแล้วมาเจอในราคาที่ถูกกว่า ก็อาจจะซื้อเพิ่มเพื่อจะเฉลี่ยราคาให้ต่ำลง สุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมคิดก็คือว่าถ้าเราไม่ขายก็ไม่ขาดทุน ถ้าเราถือว่าเราซื้อมาเพื่อความสุข มันก็เป็นการซื้อความสุข